ฝันดีนะครับทุกคน Good night, guys. So see you guys tomorrow for an event about talking about cyberbully of the series Homeroom 29, and see you guys on this 27 for my new clinic, ONESurgery and Aesthetics. The event is about talking about your face and your body, about something like Chinese horoscope. That is of a doctor. No, it's not a doctor. He's not a doctor. <laughs> ใช้คำว่าอะไรดีภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรดี It's some kind like a master to <laughs> talk about your face with the fortune. In Thai we call ซินแส So it's gonna be two rounds. ก็เจอกันนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่อง cyberbully แล้วก็วันที่ 27 ก็เจอกันที่ ONESurgery and Aesthetic Clinic นะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้เชิญชวนทุกคนเนี่ยแวะกันเข้ามาในคลินิก แล้วก็ไปพูดคุยกัน แล้วก็เอาหลักๆก็อยากจะพาดูด้วยว่าภายในคลินิกจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าใครอยากดูแลตัวเองอะไรยังไงก็ลองปรึกษาได้ แต่ว่าใครอยากมาเจอเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไรเลย ชิวๆมากๆวันนั้น อยากจะให้ลองแวะมาดูว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าสวยงามมากครับผม ก็เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็ Sunny Side Up ตอนใหม่ น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งอัด VO ไป แล้วก็ฝากติดตามด้วย Homeroom 29 ตัวประกันครับผมก็ออนแอร์ครบตอนแล้ว แล้วก็รวมทั้งรักสลับลายด้วย พุธพฤหัสช่องวัน ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ซิงเกิลใหม่ตอนนี้อยู่ใน process อยู่ ไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษหรือว่าทั้งคู่ดี ก็รอติดตามครับ ถ้าทันก็น่าจะพฤษภา ถ้าไม่ทันก็น่าจะมิถุนา <laughs> เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย